เอาแบบเรียวๆ เลยพี่น้อง นี่ย่างใส่เลย เอาแบบเรียวๆ แล้วย่างใส่เลย มา ปลาดุก ปลาดุกจงมา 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 เย็ด เออ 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 นี่ ปลาดุก ปลาดุกจงมา ปลาดุกจงมา อุ้ย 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 หลุดคามือ เห็นบ่ คามือเลย อุ้ย หลุดคามือเลยพี่น้อง ปลาดุกเต็มเลยว่ะ ปลาดุกเต็มเลย อย่าปาก ติดไม้อีกแล้ว โอ้ย ไม้ ขอนไม้ อยู่ใต้ขอนไม้ ปลาดุกสี่ห้าตัวอยู่ใต้ขอนไม้ เอาบ่ได้จักตัวเลย เกินไปว่ะ โอ้ย งออยู่ละสมวกกู อิหยังวะ โอ้ย ปลาดุกแม่ พลาดแล้ว พลาดแล้ว มองนี้ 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 ขอปลาดุก ขอปลาดุก โอ้ บ่อยู่ บ่อยู่ ปลาตัวน้อย เอา ปลาตัวน้อย ปลาตัวน้อย โอ้ย ปลาดุกหันไหม มองทางนี้ มองทางนี้ ปลาดุก ปลาดุก อุ้ย ไปเลย อาดลาด โอ้ โอ้ย คันได้ปลาดุกตัวนั้นก็จบเลยแหละพี่น้อง มาสาบาดนี่ สาที่เฮาคุ้นเคย อุ้ย หลุด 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 ปลาค่อใหญ่หลุด โอ้ย มันคือบ่อยู่วะ อุ้ย หลุดพี่น้อง ปลาค่อใหญ่หลุด หลุด หลุด โอ้ย กูเสียดายเด้ อุ้ย หลุดอะ โอ้ย โอ้ เสียดายเลย ปลาค่อตัวหั่น โอ้ย ต้มได้เหรอพี่น้อง ต้มได้ โอ้ย พี่น้องเห็นอยู่บ่ว่าหั่น อ้า มื้อนี้แหม ดวงบ่ดีพี่น้อง ดวงบ่ดี โอ้ เสียดายเลยอะ โอ้ย ส่วนสิมาเห็นปลาค่อตัวจั่งซี้พี่น้อง โอ้ย เสียดาย เดี๋ยวเฮาจั่งมายืนดักอยู่นี่ เดี๋ยวเฮาจั่งมายืนดักอยู่นี่ แต่ว่าสักลงไปแล้วอยู่หั่น ตัวใหญ่เติบ ตัวใหญ่เติบ เห็นอยู่แม่นบ่ แล้วก็หลุดคามืออีก โอ้ย ตาย โคตรเสียดายเลย มึงบ่อยู่ตื้นๆ วะ โอ้ ดิ้นตามๆ อยู่พุ้น โอ้ โอ้ อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง อย่าปาก อย่าปาก มันขึ้นนี่ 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 เนี่ย สักอยู่นี่แหละว่างหั่นพี่น้อง ตัวบักใหญ่หนึ่ง โคตรเสียดายเลย สร้างเป็น โอ้ เบิดคำสิเว้าว่ะ ว้าย หาปลาค่อใหญ่ใส่ได้อีกแบบว่างหั่น หากินค่อนสิแจ้งพี่น้อง มา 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 ขอจักโตอยู่สานี่ ขอจักโต จั่งมา โอ้ย ได้ไม้แรกไปแล้วบ่น่าเลย บ่น่าเลย ตกใจอะ เสียบปลาค่อใหญ่เนาะ มันเข้าบ่เลิกคือพี่น้อง มันเข้าบ่เลิกคือ นี่ก็ย่านกูเบิดแล้ว โอ้ ไปยามบ่วงต่อท่อนละ โอ้ย ปลาดุกอยู่ใต้แจนั่นแหม มันเป็นไม้บัดใดแท้อยู่หั่น มันอยู่ใต้ไม้เห็นบ่ มันสักบ่ได้ มันฉลาดลี้อะ โอ้ แบบนี้ต้องได้บักใหญ่จั่งสิคุ้ม แบบนี้คันบ่ได้บักใหญ่บ่คุ้มแน่นอนพี่น้อง ไป ยามบ่วงต่อ โอ้ย ตาย โอ้ ปลาค่อตัวนี้ เฮ็ดจั่งใดก็บ่ถึง พู้น คันเฮาบ่ถึงนี่ว่ายบ่ไหวเด้ คือจั่งมันฮู้ว่าเฮาบ่ถึงมัน อย่านะ อย่ามายั่วกูนะ เห็นแล้วตัวหนึ่ง ได้บ่ได้อีกเรื่องหนึ่ง โอ้ย เรียบร้อย คันแนวนี้บ่ได้ ปิ้นหัวพอดี ปิ้นหัวพอดี รอดวุดวิดแท้ว่าตัวนี้แหม โอ้ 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 นี่ตัวหนึ่ง โอ้ โอ้ โอ้ย ไปเลย โอ้ย แม่ง อยู่นี่คักๆ ว่า โอ้ มื้อนี้ดวงบ่าวมีบ่ดีพี่น้อง อาจสิเห็นบ่าวมีบ่ได้จักโต แต่ว่าคันได้ลักษณะนี้สิเป็นปลาค่อใหญ่เลย คันบ่ปลาดุกใหญ่ สิได้ของใหญ่เลย คันได้ว่า คันบ่ได้ล่ะก็แล้ว บ่าวมีคิดว่าบ่ได้หยังดอกมื้อนี้ เหลือบ่วง เหลือบ่วง เหลือบ่วงพี่น้อง บ่มีบ่ปลาดุกใหญ่หลุดมา เอาเหยื่อปลาเข็งน้อยมาใส่อีกแล้ว ผู้ใดมาใส่เบ็ดวะ ใส่เทื่อละหลังนี่แหม ใส่ไว้เทื่อละหลังนี่แหม ตาเงือดคัก ไป โอ้ พู้น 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 เห็นแสงไฟบ่ได้เลย ไป เฮาถือว่าเฮาสิได้ของใหญ่แหละกันพี่น้อง เฮาถือว่าเฮาสิได้ของดีของใหญ่ เอฟซีที่บอกหางูมาต้มแหน่ หาอยู่เด้อครับเด้อ ได้ไปก็บ่ได้ถ่ายคลิปไว้ เขาเจ้าเอาไป เขาเจ้าโลดปิ้งโลดต้มกินแหม บ่าวมีไปบ่ทันจักเทื่อ คือเอาไป เอาไปให้ทีมงานไว้เฮ็ดนะ เฮ็ดแล้วก็ไว้กินนำกัน แต่เขาเจ้าเฮ็ดแล้ว เขาเจ้าได้บักสองซาวมา บ่าวมีหมายถึงว่าเขาเจ้าเฮ็ดแล้ว เขาเจ้าได้บักสองซาวมา เขาเจ้าก็กินเลยนะ บ่าวมีก็ว่ากิน บ่ต้องถ่าจังซี้นะ ทันก็ได้ถ่าย บ่ทันก็บ่ได้ถ่าย เดี๋ยวตัวต่อไป ก็หวังว่าสิหมาน คิดว่าคันบ่ได้ปลาก็ได้งูล่ะ เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันแปลกๆ ปลาบ่ได้ มันเป็นตาได้งูนะ แต่เก่ามันเป็นแนวนั้น ไป หนูตัวนี้แข็งแฮงพี่น้อง ข้าเว้าเลย หนูตัวนี้แข็งแฮง นี่ หลักบ่วงยังบ่เป็นหยังอยู่ เฮ้ย เฮ้ย พี่น้องว่าเสียงอิหยังในนี่ว่างั้น เฮ้ย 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 บ่วงก็บ่เป็นหยังเด้ล่ะ บ่วงก็บ่เป็นหยัง นี่บ่วงก็บ่เป็นหยังอีก เห็นบ่ ขาวๆ นี่ แต่ว่าขวกว่างหันคือหยัง คันหนูเห็นโตแล้ว เป็นไปได้ที่สุดคือนก เป็นไปได้ที่สุดคือนก แต่บ่เห็นโต บ่เห็นโตก็แสดงว่าบ่แม่นแล้ว โอ้ย หนูตัวนี้มาแข็งแท้วะ คันฮู้จังซี่บ่าวมีเอาตั้งแต่บ่าวมีสั่นตอกพร้อมมันแล่นมาแล้ว สมวกซักเอาแล้ว คิดว่าอยากได้คลิปดีๆ ซั่นเดีย โอ้ย ซ้ำบ่เว้าพี่น้องเอ้ย สิบ่ได้หยังจักโตเป็นไปบ่ได้ดอก สลิด ปล่อยมันไป บ่มีหยังดอกพี่น้อง ไฮ่นาซื่อๆ ไป ไปเบิ่งหมายสุดท้ายแล้วก็เมือ พี่น้องเห็นบ่ว่าตัวอีหยัง พี่น้องเห็นบ่ว่าตัวอีหยัง นี่ พี่น้องว่าอีหยัง แล้วเฮามาลุ้นกันว่าบ่าวมีสิเอามันได้บ่ โอ้ย บ่ถึก โอ้ย แม่งเอ้ย กูคือบ่ยืนวะ พลาด เป็นอีหยังที่พลาดแบบโง่ๆ อะ พลาดแบบโง่ๆ ให้เจ้าของเสียราคาคุย ว่าแล้ว ประมาท นี่ละความประมาท เป็นหนทางของความตุย จำไว้พี่น้อง โคตรประมาทนะเมื่อกี้นี่ นั่งองศามันบ่ได้ มันต้องยืน อุ้ย คันปลาดุกตัวนี้บ่ได้นี่ อุ้ย ไปคามือเลยเห็นบ่ พลาด งอจังซี่เลย มีโอกาสพังอีกแล้วสมวกบ่าวมี โอ้ย ปลาดุกตัวงามๆ <laughs> เป็นจั่งใดล่ะพี่น้องว่า นี่ละมื้อบ่หมาน นี่ละมื้อบ่หมานเป็นจั่งใด เห็นกันสดๆ เนาะครับเนาะ เอาความตื่นเต้นพอ มื้อนี้บ่ต้องเอาปลาดอก พวกภาวนาว่าอย่าถืกอย่าได้เด้อ ก็หลายอยู่เด้ เอฟซีบ่าวมีก็ได้ เหยียบแม่นแทง นี่ก็ได้ ว่าแม่นกบ โอ้ มาสวยแท้มื้อนี้พี่น้อง แทงปลาไปสี่ห้าดอก บ่ได้จักโตเลย เต้นหนีคามือก็เต้น โอ้ย ปลาดุกตัวบางหัน พี่น้องเสียดายนำบ่าวมีบ่ โอ้ ย่างมานี่ห้อมสิแจ้งละ นี่ก็บ่ถืกอีก ปลาค่อน้อย ก็บ่คิดว่าต้องเอามันดอก บ่ถืกก็แล้ว ถืกจั่งเอา บ่มีปลาดุกมาเลยมื้อนี้ บ่มีปลาดุกมาเลย ต้องฟ้าว ไม้นี่ต้องฟ้าว แล้วเลย เอา ดอกสุดท้ายบอกแล้วว่า บ่พ้อปลากับพ้องู เบิ่งเด้อ ไอ้ อยู่บ่ โอ้ หลุด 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 พี่น้องเห็นบ่ หลุด หลุด อย่าหลุด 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 ของดี ของ โอ้ย ขอโทษหลายๆ เด้อครับเด้อ คลิปต้มงู ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า โอ้ย